สวัสดีครับเพื่อนก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับได้เวลาเมากาวเฮ้ยไม่ใช่พวกเรานะ <laughs> ไอ้ชาวกาว โอ้ตายแล้วประสาทกูจะเสียนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไอแอดมึนก็เพิ่งจะทราบนะครับบังเอิญไปเห็นโพสต์หนึ่งของไอชาวกาวเพื่อนเขาพรรณนานะครับว่าการค้นพบของมวลมนุษยชาติ <laughs> คืออูฐเนี่ย มีที่มาจากนครกำแพงโอ้ตายแล้วกูหนักเลยกูข่าวเนี่ย <laughs> ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาปอนไอ้แอดมึนก็บอกแล้วบอกอีกนะครับไอ้พวกที่ดมกาวหมดอายุนะครับแล้วก็ทานเองบ้าเนี่ยเป็นอันตรายต่อมวลมนุษยชาตินะครับเป็นภัยความมั่นคงของโลกนะครับ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันหาเรื่องเคมเขาไปทั่วเลยครับเพื่อนๆนอกจากจะเคมมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันพวกมึงยังหาเรื่องนะครับไปเคลมสัตว์เดรัจฉานอีกนะครับ <laughs> แล้วเคมอะไรไม่เคม มึงเจือกมาเคมอูฐตายเลยนะครับทั้งที่อูฐเนี่ยมีคุณลักษณะจำเพาะนะครับอยู่ในพื้นที่กลางทะเลทรายนะครับไม่ได้มาอยู่นครชาวกาวบ้าบออะไรที่ไหนนะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาโปนและเนี่ยก็ไม่รู้ว่าไอ้คนแกะสลักเนี่ยมันไม่รู้จากเน็ตจากเดือยบ้างหรือยังไงวะ <laughs> มีเรื่องมาให้ปวดหัวได้ทุกวันมีเรื่องเคมมาอยู่เรื่อยๆต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไอ้การแกะสลักบนกำแพงเนี่ยมันเป็นของโบราณนะครับมันไม่ใช่เนื้อหนังมังสาที่เหมือนกับการสักยันต์เนี่ยที่มึงจะเติมกันได้อยู่เรื่อยๆนะครับ <laughs> โอ้โหประสาทกูจะเสียเช่นเคยครับเพื่อนๆฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงต้องกราบขออภัยนี้นะครับลบทุกคอมเมนต์ส่วนสำหรับสายจิกกัดนะครับไอแอดมินก็จะหูไปนาเอาตาไปไร่นะครับคิดซะว่ามันเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลนะครับ <laughs> น้ำตาจะความคิดเห็นที่หนึ่งขอบคุณสำหรับการค้นพบ
ไหล
อารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่ของชาวเขมร <laughs> โอ้ยงามไส้ มึงไม่ได้ค้นพบเนี่ยมึงเมากาวไอเนี่ยแหมไอคนที่นั่งแกะสลักเนี่ยมันนั่งดมกาวไปด้วยแล้วก็ทานเองบ้าไปด้วยเนี่ย <laughs> โอ้ประสาทกูจะเสียไอคนที่แกะสลักกูว่าสติสตังเลอะเลือนฟั่นเฟือนแล้วมึงมานั่งคอมเมนต์เนี่ยหนักกว่ามันเยอะนะครับ <laughs> โอ้หนักเลยกูข่าวนี้จริงๆแล้วมึงเมากาวกันเนี่ยมึงควรจะอยู่ในโลกของพวกคุณพี่มึงไม่ควรไปละลานหรือไปยุ่งอะไรกับอูฐเขานี่ถ้าอูฐมันพูดได้มันจะบอกว่าอะไรรู้ไหมครับเพื่อนโอ้กูไม่ไปอยู่กับพวกมึงหรอกกูกลัวติดเชื้อเองบ้านะครับ โอ้โหน้ำตากูจะร่วงไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่2อูฐสูญพันธุ์ในเขมรนานแล้วแต่เราก็มีหลักฐานว่าเราคือต้นฉบับ
ไอ้งามไส้ มึงเลิกดมกาวให้ได้ก่อนโอ้ตายแล้วนะครับ
กูจะรั่วนะครับกับไอ้คอมเมนต์ชาวกาวนะครับเพื่อนๆต้องบอกก่อนนะครับว่าไอเนี่ยมึงมานึกมโนขึ้นกันมาเองนะครับเนี่ยมึงดมกาวบูดมากเนี่ยดมเป็นเปียกเน่าเยอะเนี่ย <laughs> โอ้โห บังคับสภาพจิตใจและความนึกคิดไม่ได้แล้วนะครับแหมคอมเมนต์ก็จะออกมารั่วๆหลอนๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆแต่ไม่ต้องห่วงไอ้เหม็นกูมีวิธีแนะนำเนี่ยมึงแห่กันไปโรงพยาบาลนะแล้วก็ขอยาระงับประสาทมาทานนะครับ
ไอ้งามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่3อูฐคือสัตว์โบราณมีต้นกำเนิดในเขมรแสดงว่าเขมรคือศูนย์กลางของโลก
โอ้ไอ้งามไส้ ศูนย์กลางไม่ใช่มึงนะครับมึงอะศูนย์กาวนะครับโอ้มึงเลิกดมกาวบูดเป็นเปียกเน่าแล้วก็ทานเองบ้าให้ได้ก่อนเถอะเชื่อกูไอ้เหม็น
มึงจะได้มีสารรูปดูเป็นผู้เป็นคนกับเขามั่งเนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ยแทบจะทั้งโลกแล้วเขาเกลียดเขาหมานไส้ขี้หน้าพวกมึงเนี่ยเพราะพวกมึงเนี่ยดมกาวแล้วเพ้อแล้วเพี้ยนหาเครมเขาไปทั่วทั้งโลกเลย
โอ้ไอ้งามไส้ หุ่นมนวยหัวเข็ด
ความคิดเห็นที่4กัมพูชาคือต้นตำรับ ชาวโลกต้องเคารพ
ชาวเขมร ไอ้งามไส้ เลอะเทอะไร้สาระไอ้ปัญญาอ่อนมึงเป็นเสาธงชาติหรือไงต้องไปยืนเคารพ โอ้หนักเลยกูคราวนี้
เนี่ยเป็นเพราะมึงดมกาวบูดแล้วก็เป็นเปียกเน่ามากแหละไอ้เหม็นเนี่ยมึงถึงขาดความอบอุ่นและถ้ามึงหนาวมากเนี่ยรบกวนให้ก่อไฟนะครับแล้วก็ไปนั่งผิงนะครับและระหว่างที่ผิงเนี่ยอย่าเอาเอ่งบ้าไปย่างไปเผานะครับเพราะอะไรนะครับเอ้าไอเชื้อเอ่งบ้าเนี่ยมันจะแปรสภาพกลายเป็นสารระเหยเป็นควันนะครับพอมึงเผลอสูดดมไปมากๆเนี่ยอาการมันก็จะรั่วมันก็จะหลอนนะครับขาดความอบอุ่นเพราะอะไรครับเพราะมันไปทำปฏิกิริยานะครับกับกาวบูดแล้วก็เป็นเปียกเน่า
โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิดเห็นที่5ชาวกัมพูชาไม่เคยโอ้อวดเหมือนชาวเสียม <laughs> นั่นมาแซะพวกกูอีกอ๋อพวกมึงไม่ได้โอ้อวดหรอกไอ้เหม็นแหมกูจะบอกให้แต่พวกมึงเป็นบ้านะครับ <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับเพื่อนๆมึงเอาอูฐไปแกะสลักบนกำแพงแล้วมึงก็บอกว่ามึงเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของอารยธรรม
ไอ้งามไส้ ไม่เรียกบ้าแล้วให้เรียกอะไรนะครับทั้งที่รู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้อูฐเนี่ยมันไม่ได้มีสภาวะทางกายภาพนะครับจะอยู่ในพื้นที่ดินแดนของไอ้ชาวกาวนู้นนะครับธรรมชาติเขาออกแบบมาแล้วครับเพื่อนว่าอูฐเนี่ยสามารถเอาตัวรอดนะครับอยู่ในพื้นที่ที่ร้อนจัดแล้วก็หนาวจัดอย่างกลางทะเลทรายนะครับส่วนถ้าเอาไอ้ชาวกาวไปปล่อยไว้กลางทะเลทรายบอกตรงๆ <laughs> ไอ้พวกเนี้ยกลายเป็นปุ๋ยนะครับเพราะอะไรนะครับโอ้โหก็มึงละเมอลมดมกาวเนี่ยมึงจะเดินมึงจะเอาตัวรอดได้แบบอูฐหรือเปล่านะครับ <laughs> ไอ้งามไส้ประสาทกูจะเสียนะครับ
ความคิดเห็นที่ 6 ทุกสิ่งในโลกล้วนมีที่มา
จากชาวเขมร <laughs> เลอะเทอะ ไอ้ปัญญาอ่อนมึงเลิกดมกาวให้ได้ก่อนนะครับโอ้ตายแล้วเนี่ยเพี้ยนไปกันใหญ่แล้วครับเพื่อนๆมึงจะมาเคมอูฐมึงจะมาเคมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกอะเอาลำพังเฉพาะอูฐอะมึงบังคับมันเป็นหรือเปล่านะครับ <laughs> เขาต้องมีศาสตร์มีศิลป์ในการดูแลลักษณะก็คล้ายๆกับช้างนั่นแหละครับแต่แตกต่างกันไปนะครับลักษณะนิสัยใจคอพฤติกรรมและการกินอยู่การดูแลเนี่ยโอ้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงนะครับลำพังเองพวกมึงยังดูแลไม่ได้เลยนะครับเนี่ยไปเอาเป็นเปียกเน่าอุดจมูกมันให้มันดมสุดท้ายมันกลายเป็นเองบ้านะครับพอมันบ้าเสร็จแทนที่มึงจะสงสารมันมึงกลับเอามันมานั่งแหมตายแล้วบริโภคแดกนะครับ โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้รอดตาปอนโอ้หนักเลยกูคราวนี้
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง